เลขธูปตัวที่สามครับ จากหลวงปู่ออกมาเลยนะครับเด้อผมบอกคำเดียวครับว่า แปลกประหลาดเลยแล้วครับผม <laughs> แปลกจังไดครับมาเบิ่งได้ครับเด้อ บ่แปลกจังไดครับแปลกจนตกใจเอา ขนคิงลูกยาว เลขสี่ครับ เอ็มลอยวางไว้แป๊บเดียวครับ หมดขึ้นเต็มเลยครับ เสียงเขาเลขฟ้าเอ็มลอยบ่ปู อ่า
โอ้ยจู่
เดี๋ยวผมจะขอโชว์กับปูนะครับกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านตากันหาครับ งวดวันที่สิบหกครับสิบหกเดือนนี้นะครับเด้อ กรกฎาคมหกสี่ครับ สาธุสาธุสาธุปู
เออแต่นึงพลีนึงพลี
ขอโชคขอลาภปูเด้อ
โอ้ยเยยมาตีเราตอกยำโอ้ยปรับตับนึงพลีนึงพลีไม่เต้นดำไม่เต้นดำ
เดี๋ยวจะปูสิ เมตตาลูกหลาน เมตตาทุกคนนะปูเด้องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่ปู สาธุสาธุ โอ้เสียงดังดีแฮะ โอ้ย หนึ่งห้าหก เจ็ดห้าห้า
เวมัดมุนนี่ก็มันเมือกแหม่ เวมัดมุนไว้ถ้าเฮ้ยมันเฮ้ยมันชื่อไอ้นาบะเต
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูป ของหลวงปู่สวงนะครับกระท่อมบาน คุณตากันหาครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับ ซึ่งงวดเมื่อกี้ครับที่ผ่านมาคุณตาเราก็เขียนเลขมีเลขครับสองเก้าก็ถือครับแต่ว่าแถวบริเวณนี้อั้นเป็นแถวและก็บ่รับ คุณตาเลยไม่ได้บ่ได้ตั้งซ้ำครับแต่ว่าลูกหลานเพิ่นลูกหลานคุณตาก็ได้ลอตเตอรี่อยู่ครับสองเก้าเลขบ้านเลขที่แล้วก็เลขว่าวแล้วก็เลขคุณตาเราเขียนตรงกันสองเก้าเดี๋ยวเราลุ้นเลขโชคครับวันนี้ว่าปู่เราแสงตัวใดเนาะครับเนาะสาธุสาธุเด้อปู่เด้อส่วนเลขฝาเอ็มร้อยครับหมดขึ้นหมดขึ้นตั้งแต่ยังไม่ได้แกะครับแปลกมากเลยเลขฝาเอ็มร้อยครับเห็นไหมครับหนึ่งห้าหกครับ
หมด
หมดก็ขึ้นครับหนึ่งห้าหกครับเลขฝาเอ็มร้อย
เมื่อกี้ยังไม่เสร็จ
หนึ่งห้าหกฝาเอ็มร้อยครับแต่ข้างล่างเจ็ดห้าห้าสิมาตัวใดน้อเนี่ยหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้ามันงวดที่แล้วเนาะห้าหนึ่งเจ็ดมันงวดที่แล้วได้นี่งวดนี้สี่มาไหนหกหาหนึ่งหนึ่งหาหกบ่นี่หรือเจ็ดห้าห้าครับอันนี้คือฝาเอ็มร้อยครับเดี๋ยวเราลุ้นเลขทูปด้วยครับเด้องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับ
โอ้ยอยากแต่มันก็ยังบ่ขึ้นเลยอ่ะถ้าสูงขวดเดียว
เลขทูปตัวแรกครับกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านตากันหาครับเลขทูปตัวแรกครับเดี๋ยวไปลุ้นนะครับเด้อว่าปู่เราให้ตัวใดครับ เลขสี่ครับ เลขทูปเลขแรกครับคือเลขสี่ เลขสี่ด้วยครับนี่ เลขสี่ครับเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับ เดี๋ยวเราหล่นตัวที่สองนะครับ ตัวเลขมาแล้ว ตัวเลขตัวแรกมาแล้วคือเลขสี่ตัวที่สองเด้อปูเด้อ บ่ว่าแต่ตัวใดที่ปูให้ขอให้เลขที่ปูให้นี่ออกมาตรงๆนะปูเด้อบ่ว่าแต่ทั้งบนหรือทั้งล่าง ขอให้ลูกหลานขอให้คนที่เบิ่งคลิปนี้ได้โชคกับปูในเด้อปูเด้อสาธุสาธุสาธุ เลขธูปตัวที่สองครับ จากหลวงปู่ครับออกมาแล้วครับ เลขสองครับ สี่สอง เลขธูปกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านคุณตากันหาครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับนี่ เลขธูปที่ได้คือสี่สองครับ เดี๋ยวเราหลุ่นตัวที่สามนะครับเด้อ สี่สองอย่างน้ำปูเนาะ สาธุสาธุสาธุปู เลขธูปตัวที่สามครับ จากหลวงปู่ออกมาเลยนะครับเด้อ ผมบอกคำเดียวครับว่า แปลกประหลาดเลยแล้วครับผม <laughs> แปลกจังไดครับมาเบิ่งได้ครับเด้อ บ่แปลกจังไดครับแปลกจนตกใจเอา ขนคิงลูกยาว เลขธูปกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับบ้านคุณตากันหาครับงวดที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับ ตัวแรกคือเลขสี่ตัวที่สองคือเลขสองตัวที่สามครับคือเลขสาม สี่สองสาม
งวดที่แล้วได้สามสอง
งวดที่แล้วครับได้สามสองสี่ งวดนี้ได้สี่สองสาม เอาล่ะครับ แปลกกันแล้วครับได้สี่สองสาม เลขธูปคนละที่คนละดอกคนละเล่ม จุดเดทเลขตัวเดียวกันครับเป๊ะ ตรงเป๊ะอะไรมานี่เอาแหละครับ สี่สองสามเปอร์เซ็นต์งวดที่แล้วสามสองสี่ เลขตัวใดที่ปูให้ก็ขอให้ออกตรงๆนะปูเด้อสาธุสาธุสาธุลองพิจารณาบ้างครับเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ มากบ่มากกะเบิ่งซื่อๆครับหลุ่นไปนำกันครับ อ่า มาหาปูแล้วให้ครับ สาธุสาธุสาธุครับผม สี่สองสามครับผม สำหรับเลขธูปปู่นะครับเนาะ เลขธูปปู่สี่สองสามครับงวดที่จะถึงนี้สิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆมันๆนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เอาเอาสุดแล้วบ่ถูก โบกขี่เรืออยู่ มันนั่นเขามาขอสื่อผมบ่ขาย
มามาขอซื้อรถคันนี้ป่ะครับ
ครับ
<laughs> เก็บไว้ครับเป็นรถ ขู่บุญ
อืม
ฮะคนลุก
ถือแล้วนะ
มาดีบ่งวดที่แล้วยังบ่มาเนาะ
ยัง
หรือสิมาตัวนี้บ่นี่
บ่แน่ได้ดิ
สี่สองสามครับจุดถูกได้
แต่หุ่นเอาเรืออยู่สองสามปุ่น
งวด
แต่สามตรงบง
อืม
ตรงเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
งวดนี้
งวดที่แล้ว
สาม
ตามงวดที่แล้ว สามสองสี่ตัวโตดแต่งวดนี้สี่สองสาม
สามสองสี่ ตรงหมดเป๊ะ
ตรงตรงเลย
นั่นก็ถูก อันนี้ก็ถูกถูก ถูกที่สองสามแม่นบอก
คนลุก ครับสี่สองสามเลย
นำเราละบ่บ่บ่พลาดแล้ววันนี้สงสัยแล้วถูกกันแหละผมนั่งฟังบางนา โอ้ตั้งผลมาถูกแล้วสี่สองสามผมมาแนมรถผมเอ้า ถูกแล้วว่ะ
อ้อ
อืม
งวดที่แล้ว ที่ผ่านมาทะเบียนบ้านออกแล้วสองเก้า
อืม
เหลือรถปูครับวันนี้
เออปู อืม
<laughs> เหลือรถด้วยครับนี่เต็มๆเลยสี่สองสาม
บ่ต้องแปลบ่ต้องต้นยังดอกเอาเลย เจ็ดสี่สองสาม จะซื้อทิมทิมเบิ่ง